สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือคลิปที่จะมาช่วยทำให้คุณอัปเดต driver การ์ดจอ Nvidia สำหรับ Windows 7 ได้นะครับอพอดีช่วงนี้เห็นหลายๆคนนะครับมีปัญหาก็คือไม่สามารถที่จะอัปเดต driver การ์ดจอ Nvidia นะครับ ที่ใช้งานกับ Windows 7 นะครับก็คือ โดยปกติแล้วเนี่ยการอัปเดต driver Windows driver การ์ดจอเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้ง่ายๆเลยโดยผ่านที่ตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า GeForce Experience นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่มากับตัวติดตั้งของ Nvidia อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณดาวน์โหลดชุดเต็มมา หรือว่าคุณซื้อการ์ดจอมาแล้วมันมีแผ่น CD แล้วคุณติดตั้ง driver จากแผ่น CD นะคุณก็จะได้โปรแกรมนี้มาด้วยนะครับ GeForce Experience มันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เพราะมันรวบรวมเครื่องมือที่ใช้ในการปรับจูน หรือว่าใช้งานตัวการ์ดจอรวมไปถึงสามารถใช้ในการ Optimize เกมได้ด้วยนะครับ ซึ่งแนะนำให้ติดตั้งนะ เพราะว่ามันดีจริงๆ มันมีเครื่องมือหลายตัว มันมีโปรแกรมที่ใช้สำหรับอัดภาพหน้าจอด้วยที่ชื่อว่า Shadow Play นะ เอาไว้สำหรับ cast เกมดีมากๆเลย แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งได้ด้วย คือมันดีอะเออ นะครับ ก็คือสรุปว่าให้ติดตั้งไว้แล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็พักหลังเนี่ยมันมีปัญหาคือมันถ้าคุณต้องการที่จะอัปเดต driver ในส่วนของ Windows 7 เนี่ยมันมักจะขึ้น Error ตลอดเวลานะครับ ซึ่งอันนั้นเกิดเนื่องมาจากว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยมันต้องการ patch อัปเดตล่าสุดของตัว Windows นะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้ Windows ของแท้ Windows 7 7 แท้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรคุณแค่ไปทำการอัปเดต Windows ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุด ให้มันเป็น patch ล่าสุดเนี่ย มันก็สามารถที่จะติดตั้ง driver ได้แล้วนะครับ แต่คราวนี้มันมีประเด็นคือถ้าคุณใช้ Windows เถื่อนอะ Windows ไม่แท้ คุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอัปเดตโดยตรงจากหัวข้ออัปเดตของ Microsoft ได้ เพราะว่าคุณจะติด Genuine ทันทีนะครับ ก็จะทำให้ Windows ของคุณทำงานไม่สมบูรณ์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยมามีวิธีในการที่จะทำให้อัปเดต driver การ์ดจอเป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อที่จะมาใช้งานแบบลื่นๆได้นะครับ มาแนะนำกันเนาะโอเคนะครับ มาดูขั้นแรก ขั้นแรกให้คุณเปิดเบราว์เซอร์ Chrome นะครับเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ค้นหาประมาณนี้นะครับ ค้นหาคำว่า Windows 7 Security Patch Update นะครับ แล้วคุณก็ดูมานะครับ ประมาณนี้อันที่ 2 นี่นะครับ Download Security Update for Windows นะครับ คุณจะ search ด้วยคำนี้ก็ได้ for Windows 7 นะครับ for x64 นะครับ คุณก็คลิกเข้าไปเลย นะครับคลิกเข้าไปคุณก็จะเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของ Microsoft คุณก็ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปใช้ นะครับ หรือว่าถ้าคุณ เห็นว่ามันยุ่งยากนะครับ ผมก็ เตรียมไว้ให้คุณแล้ว เปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ www.freewareland.com slash download นะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตัวแรกนี่เลยนะครับ Windows 7 Security Update นะครับ ก็ให้คุณดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้คลิกดาวน์โหลดมาปุ๊บนะครับ คุณก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า Windows 6.1 K ตึ๊ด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 อย่างเงี้ยเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็ให้คุณแตก zip ออกมาแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ พอดับเบิลคลิกปุ๊บไอตัวอัปเดตเนี่ยมันก็จะอัปเดตให้ คุณแบบอัตโนมัติเลย คุณไม่ต้องทำอะไร คุณแค่นั่งมองอย่างเดียวนะครับ พออัปเดตเสร็จก็ทำการรีสตาร์ท1ครั้งนะครับ รีสตาร์ทเครื่อง 1 ครั้ง นี่ก็คือการอัปเดต Windows แล้วนะครับ ข้อดีของตัวอัปเดตตัวนี้คือ นอกจากคุณจะสามารถลง driver ได้แล้วเนี่ยนะครับ มันยังเป็น patch ที่ใช้ในการ อัปเดตเพื่อป้องกันพวกมัลแวร์ พวก ransomware นะครับ พวกไวรัสต่างๆนะครับ ก็คือที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ไอ้ไวรัสเรียกค่าไถ่เนี่ย มันสามารถที่จะป้องกันได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รีสตาร์ทเครื่องมาแล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีGeForce Experience เนี่ยก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะครับ โดย search คำว่า GeForce Experience นะครับ search คำว่า GeForce Experience นะครับ คุณก็ เข้าไปที่เว็บของ Nvidia นะครับ แล้วคุณก็ดาวน์โหลดไป นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จ ติดตั้ง GeForce Experience นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือหน้าตาของตัวโปรแกรม GeForce Experience คุณก็เปิดโปรแกรม GeForce Experience ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่หัวข้อ General นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้อัปเดต driver เนี่ยมันจะมีขึ้นมุมบนตรงนี้นะครับ ระหว่าง อัปเดต driver นะครับ มันจะมีอัปเดต driver อยู่แถวแถวเนี้ยนะครับ มุมบนแถวแถวเนี้ยนะครับ ก็ให้คุณกดอัปเดต driver ไป นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ โปรแกรมมันจะทำการดาวน์โหลด driver แล้วก็เอามาอัปเดตให้คุณอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเมื่อติดตั้งหลังสุดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า fail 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 ทุกอย่างเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าผมก็ลองมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ driver มันก็อัปเดตมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น GeForce GTX 750 Ti ซึ่งเก่ามาก ใช้มา 5 ปีแล้ว แต่มันก็ยังใช้ได้ดี ก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับ เพราะว่าไอ้เกมที่เล่นไม่ได้ก็ไม่เล่นสิ <laughs> นะครับ driver ได้ล่าสุดก็คือ 456 นะครับ จุด38 นะ ก็ ดาวน์โหลดเรียบร้อยใช้งานได้นะครับ แล้วก็คุณก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆของ GeForce Experience ได้ครบครันเลยนะครับ ถ้าจะ cast เกมเนี่ยให้คลิกที่ตัวนี้นะ ปุ๊บนะครับ มันจะมีโปรแกรมสำหรับ cast เกมอยู่นะครับ เป็น Shadow Play เป็นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วนะครับ ถ้า สนใจเดี๋ยวดูที่ท้ายคลิปได้ประมาณนี้นะครับ พออัปเดตเสร็จปุ๊บก็เท่ากับจบแล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จากการอัปเดตครั้งนี้ก็คือ1นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ต้องกลัวไวรัสเรียกค่าไถ่ถ้าคุณไม่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ ที่ติดไวรัสมาโดยตรง รับรองคุณไม่ติดแน่นอนนะครับ เพราะว่า <coughs> ไอ้ไวรัสตัวนี้ถ้าคุณไม่ได้อัปเดต patch ความปลอดภัยเนี่ยหนึ่งก็คือคุณสามารถที่จะติดมันได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดอะไรนะครับ ก็คือมันจะกระจายตัวมาในอินเทอร์เน็ต แล้วถ้าคุณมันเจอช่องโหว่ในเครื่องของคุณ มันก็จะเข้ามาในเครื่องของคุณได้เลยนะครับ แต่ถ้าอัปเดต patch แล้วนะครับ มันจะปิด กั้นช่องทางนี้ไม่ให้ไวรัสเข้านะครับ แต่ถ้าคุณไปดาวน์โหลดไฟล์ที่ติดไวรัสมาแล้วมาลงเครื่อง อันนั้นก็คือช่วยไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสองก็คือคุณจะได้ driver การ์ดจอที่เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้ลื่นขึ้นประมาณนั้น แล้วก็สามารถใช้งานในส่วนของShadow Play ได้ในส่วนของ GeForce Experience ได้ทุกตัวนะครับ เพราะถ้าไม่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันปัจจุบันตัวนี้จะใช้ไม่ได้ ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับ แล้วนี่ก็คือสาระทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ใครชอบใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรู้จักนะครับ ให้เขาได้ทำการอัปเดตระบบของเขาให้กลายเป็นของใหม่นะครับ จะได้ใช้งานกันได้ลื่นๆ สะดวกสะดวกเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับไปละ เล่นเกมต่อ <laughs> ใครเล่นไหมเซนเซย่าเนี่ย ไปละ